เอาล่ะพี่ซิดน้องโซตอนนี้กลับเข้าไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็กลับไปอยู่กันในเกม Minecraft Real Life part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะลืมเพราะว่า part ที่แล้วนี่โดนระเบิดบ้านไปนะนะไม่อยากจะเชื่ออะไรโปลงไงพี่มีเด็กมาโปลงในเซิร์ฟไงเพื่อนคิดว่าไงวะเพื่อนล่ะเป็นยังไงอุตส่าห์ไปทำเด็กเอาไว้ใน GTA โดนกลับบ้านเป็นยังไงวะฮะ วิญญาณของเหล่า roleplay ทั้งหลายเว้ยระเบิดบ้านเป็นจุนเลยแต่ว่าก็ได้ไปเกตนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับช่วยมันทำการเออ renovate บ้านใหม่ใช่ไหมเออตอนนี้บ้านก็เลยแบบว่าดูดีขึ้นนะเรียกเรียกได้ว่าเออก็ดูดีขึ้นนะแล้วก็มีศาลพระภูมิอยู่ตรงนี้ด้วยนะทำไมมึงถึงสร้างอย่างนี้วะเบเกตนะได้รับแรงบันดาลใจมาจากศาลพระภูมิบ้านมึงเหรอ
แล้ว เอ้ยมันสวยดี
ไอพีแล้วมึงรู้เปล่าว่ามงกุฎมึงไม่สามารถลงน้ำได้นะเพื่อน
เออเอาเหรอ
เออเนี่ยมึงลองลงไปดิมึงลองลงไปดูดิ
เออ ลองลงไป
ลองลงไปดูดิเฮ้
เออโอ้
ยเจ็บปวดมาก
<laughs> ตาย
เจ็บปวดที่สุดในโลกโอเคเรามาดูภายในบ้านของเรากันดีกว่ามาว่ามีอะไรกันบ้างไหนดูสิเบเกตสร้างอะไรกันไว้โอ้ ไอ้มีฟาร์มด้วยเออ
ใช่มีฟาร์มด้วย
โอ้ Jesus Christ
โอ้โห
โอ้ดูดีว่ะจะได้กินแบบว่าได้กินข้าวกันตลอดไงฮะแล้วนี่ห้องอะไรนี่เฮ้ย
<laughs>
Emergency High ว่ะคือห้องอะไรอ่ะ
เอาไว้ซ่อนตัว เอาไว้ซ่อนตัวตอนมีอีเวนต์มา
อืม
ไอ้หลุมหลบภัยว่ะบังเกอร์
<laughs> บังเกอร์ชั่วคราว
บังเกอร์ โอเคสำหรับวันนี้นะอย่างที่เคยบอกไว้ก็คือ part ที่แล้วเนี่ยเราจะไป biome ใหม่กันแต่ว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อันน่าพิสดารเกิดขึ้นเราก็เลยไม่ไปกันเลยแล้วก็ตัดจบไปเลยนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะลองไปกันดูนะโอเคไหมเราจะไปเราจะไปอยากรู้ว่าข้างใน
ได้เลย
biome ใหม่มันมีอะไรกันแน่นะโอเค
โอ้ลุย
น่าสนุกดีนะนี่ไงอัมบราสกาสกา
เราใช้หนึ่งเลเวลในการ
ไปเล
warp เลย
ย อุ้ย
โอ้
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 เฮ้ย
เชี่ย
นิว
เนี่ยไอ้นั่นนั่นตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย นั่นอะ
เฮ้ยกระต่ายเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นละมังกรเป็นมังกร
ไหน
นั่นเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ลังลังมันอยู่ตรงนั้นเลยนะมึงเห็นลังมันป่ะ
โอ้ ไหนวะ
ใช่
นั่นน่ะลังมันอยู่ตรงนั้นเลยอะ
รางอยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ยปะปะปะเราไปดูไหม
ไอ้ยมันเป็นมังกรมันเป็นมังกรเงินนะเออมังกรเงิน
มึงคิดมึงคิดยังไงกับการสังหารมันแล้วมันมาเลี้ยงว่าแบบเสกมังกรขึ้นมาไง
<laughs>
สม็อกเหรอเอ้ยอ้าอะไรอ่ะ
ไอ้โดนอะไรอ๋อโดนโดนต้นไม้ต้นไม้โดนไม่ได้พี่
ต้นไม้ต้นไม้
อ๋อ
เฮ้ยไปไปไปดูกันดิไปดูกันดิตรงนี้มันมีอะไรวะ เฮ้ยสองตัวนั้นมันคืออะไรวะ น่าน่ากลัวชะมัดเลยใบอมส้นตีนเลยเนี่ย นั่นน่ะมาดูดิไป
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย Fire Cinder
มังกรสองตัวมังกรสองตัวทุกคนมังกรสองตัว
เฮ้ยข้างหลังมันมีรังมังกรด้วยเหรอ
ไหนวะ
มังกรสองตัวใช่
เพิ่งเห็น
โห
เฮ้ยขโมยทองขโมยทองขโมยทอง
ขโมยขโมยขโมยของข้างบนเลยอย่าอย่าอย่าลงไปสู้มันด้วย
เฮ้ยผมได้ manuscript มาเอาไว้ครับเป็นสมุดเลี้ยงมังกรได้ มามาแล้ว
ไอพี่โดนเผาผลาญไปแล้ว
มันดิจิทัลเลย
ลันลัน
เฮ้ยขุดทองขุดทองกลับไปขุดทองกลับไป
ไม่เป็นไรผมเก็บของในตู้อยู่เก็บของในกล่องอยู่
โอ้
ฝนตกฝนตกกูทรมานมากฝนตก
ย เอามึงลงน้ำมึงลงน้ำไม่ได้ด้วยว่ะ
ฝนตกทรมานมาก
โอ้ ยตายเลยตายเลยกูตายเลย โอ้ให้ตายเถอะไอพี่มึงถอดมงกุฎนั่นเดี๋ยวนี้เลยเพื่อน ถอดด่วนเลยมึงโดนฝนไม่ได้
โอเคกูถอนละ
โอ้โหร่างกายมึงเจ็บปวดมากแน่ๆเว้ย เฮ้ยไปไปไปวิ่งเราเราวิ่งเข้าไปใน dungeon ดีกว่าเฮ้ยมันใช้หนึ่งเลเวลต่อการ warp นะมึง
ใช่ที่หนึ่งในตัวการวาร์ปนะ
แย่ละ
เฮ้ยเฮ้ยแอบกูกูเข้าเข้ามาใน dungeon ข้างล่างก่อนป่ะ ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย
โอ้ได้เลย
แล้วมังกรมันไม่สนใจผมเลยมันยืนอยู่ในฐานมันนานมาก
เบเกตเข้ามาเข้ามาข้างในเฮ้ยนั่นตัวเหี้ยอะไรวะพี่
อะไรวะ
พี่
เฮ้ย
What the hell What the hell
เพื่อนมังกรเหรอเพื่อนรักเหรอ
โอ้โหกับดักกับดักกับดัก
ไปลง dungeon ลง dungeon
โอ้ ย ข้างในมีอะไรโอ้ย magic mirror golden apple
กระจกวิเศษ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีอ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคือกับดักไว้พี่กับดักเว้ยนี่เอาลูกธนูออกก็จบแล้วนี่ไงเสียงเหี้ยแล้ววะ
ฉันงงคนเดียวเลย
ตอนนี้
ไอ้ห่าตกใจหมด
ผมได้
โอ้โห แร่ที่ไม่รู้จักวัดอะไรอะไรอะไร
อะไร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 
เย็นมาก
อะไรไฟร้อน
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันตายเหลือเกินเลยห่าดิ เชี่ยนี่จะออกไปยังไงวะโอ้เหี้ยจะออกไปไงวะ
นั่นดิ
ไม่ตัวมังกรแคมป์เหรอ
ไปตัวอะไรตามหลังมาตัวอะไรตามหลังมา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ อะไรอาจินเลย
เอาตีเอาตีทีเดียวตายเลยเอ้า
เรียบเลยนิดเดียวอ่ะมันโดนอะไรมาไม่รู้
เฮ้ยไปไปไปวิ่ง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 ตามมาตามมาตามมา
นำไปเลยนำไปเลยนำไปเลย
ไป ไปไปไปล้างมังกรเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Enderman ใส่ใส่บวก Enderman ใส่บวก
เป็นแต่บวก
What มึงดูดิ
เฮ้ยโอ้
เออเป็นไอ้นี่มัน
มีปิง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 ด้วย
Slender Man ไม่ใช่เหรอ Slender Man
ว้าย
เฮ้
โอ้
ยอ่าอ่า
ย
เฮ้ยโอ้โหโคตรแรงเลยเฮีย
แค่ทีเดียวเท่านั้น
ไป เค เอฟ ซี เลย
ไอ้เชี่ย
ถ้าจะแล้วมันไม่ลงมาให้เราฆ่ามันอยู่บินอยู่ข้างบนอย่างเดียวให้รีบวิ่งออกเข้ามาแล้ววิ่งออกวิ่งออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ ยเฮ้ยเยติโบราณเฮ้ยเยติโบราณเยติโบราณอย่าเข้ามานะ
ไอ้เย็น เย็นตีเออกลัวจริงละกลัวจริงละ
อย่าเข้ามา
เวทมนต์ กูเรียกน้องละ นี่ไง
เฮ้ยหูพี่พี่มึงเก็บตัวอะไรมา
โอ้โหดมากไงเป็นยังไงยิงมันยิงไม่หมดมังกรด้วยเอามังกรไปด้วยจอบเวเอาจริงนะเห็นไหม
มุมม่วง
โอ้ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ที่มึงได้มาจากอีเวนต์อีเวนต์อันที่แล้วป่ะ
ใช่กูได้มา
เฮ้ยไปเก็บที่แร่อะไรวะน้องต้องต้องไปแร่ที่ไว้สำหรับคาบของแน่ข้างบนอะ
แต่ไม่เห็น
What What
วัดวัด
What
วัด
อะไรวะน่ะ
กูโดนอะไรกูโดนอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ผีผีผีอะไรไม่รู้ผีอะไรไม่รู้
จะตายครับจะตายครับ
โอ้ผีผีโอ้
รีบฆ่ามันรีบฆ่ามันรีบฆ่ามันมันเป็นผีระเบิดได้
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้พ่นไฟเลยวันนี่
โอ้ยไปผมเป็นคนแรกผมเป็นคนแรกก่อน
ไปขุดแร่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 
ทำไมรู้ว่ากูยิงพวกมึงวะ
โอ้ย
อะไรเนี่ย
ที่ปิด พี วี พี ดิไปเปิด พี วี พี ซัมมอน
โอเคปิดละ
เปิดพีพีเออเออเปิดพีพีเปิดพี ได้แล้วแล้วโอ้กูได้แล้วกูได้แล้วละ
เดี๋ยวเปิดพี่ มันมึงชื่อว่าอะไรพี่
ปึ๊บเก็บเก็บเก็บโอ้
โอ้ Gift from Fire God เลยเหรอ
มันคือเฮฟาไซชาภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
เออมันทำเป็นบล็อกก็ด้วย
เหมือนเหมือนดาบ netherite ป่าวะอารมณ์ประมาณนั้นป่าวะ
อาจจะใช่นะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยนี่มันเอาไป craft เป็น staff ไปด้วยพี่พี่
โอ้
staff เดิน staff ที่ปล่อย fireball ไง
โอ้
ดีมาก
โหแร่มันสวยเนาะแร่มันก็สวยเลยนะ
เฮ้ย
กูหนาวมากกูจะตายกูหนาวมาก
ใช่ใช่ เฮ้ยตรงนี้มีรังมังกรอีกแล้วเหรอ
เออแร่มังกรเยอะมากเลยอะ
ตรงไหนมึงอยู่ตรงมึงอยู่ตรงไหนกันวะกูหลงทาง
เนี่ย
แต่ทำไมทำไมมึงถึงไม่ตามพวกกูอะ
จอมัวไปหมดแล้ว กูจอมัวกูมองไม่เห็น
เฮ้ยรังมังกรตรงนี้
หิวน้ำป่ะมึงหิวน้ำป่ะ
มี
เฮ้ยมังกรอีกตัวหนึ่งมังกรอีกตัวเฮ้ยมังกรดำมังกรดำ
ไม่หิวไม่หิวมันมันหนาวมันหนาวมากวะ
ไอ้มังกรเอ้ยมันพ่นมาแล้วว้า
ว้าเบเก้
แบล็กดราก้อน
กูกำลังจะไปขโมยของมันขโมยกำลังไปขโมยของ ขโมยของขโมยของ เชียบอย่าไปยุ่งกู ไปทิ้งที่ของไม่จำเป็นที่ของไม่จำเป็นเดี๋ยวมันจะหันมาพ่นไฟใส่กูอู้เหล็กเป็นล้านเลย เฮ้ยไปนะ
โอ้ โอ้โอ้แมลงก่อนหน้ามันบินมันบินไล่กูน่ากลัวมาก
ผมไหนมองไม่เห็น
หาทางกลับหาทางกลับกูหาทางกลับไม่เจอ
อ่าตายโดนกูนฆ่าตาย
แย่แล้วกูแย่แล้วทุกคนกูมาอยู่ที่ไหนไม่รู้โอ้กูเจอจุดวาร์ปแล้วกูเจอจุดวาร์ปแล้วเฮ้ย
เก็บของ ปั๊บ
double double Enderman สองตัวเหรอทำไมมันถึงอยู่ตรงนี้วะทำไมต้องเป็น Enderman ใส่หมวกกูไม่เข้าใจ ไหนๆกูจะตายมันเอ้าไอ้ตบกูทีเดียวตายเลยอะ ไอ้ตบกูทีเดียวตายเลยอะ โอ้เราสามารถไปกลับเพื่อฟาร์มอย่างนี้ได้ด้วยนะขี้โกงยามัดเลยว่ะฮะ
เอ้ยแต่เลเวลกูเหลือแค่สิบเองอะเลเวลเหลือแค่สิบเองก็มาใช้เลเวลในการ warp ไปเลย
ใช่ใช่ในการ warp
โอ้นี่ mirror เอ้ยนี่มันกระจก Terraria ป่ะ
ใช่ใช่ไว้ warp กลับบ้าน
โอ้
โอ้โหโอ้โหต้องการ magic level หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเลยอ่ะ
อาจจะต้องให้จอไปบุรีชัยนะมันลงมาลองดูเลยดิ
เอาไปใช้ได้ป่ะไหนลองดูดิท่าน
ใช่ระดับสุดยอด
มหาเจ้าเวท
ไม่พอ ค่าหกหมื่นเลเวลเลย
ตอนตอนนี้ level magic เท่าไหร่ละ
ดูแป๊บนึงไม่จิกมีอยู่สามสามสิบ
ต้องต้องดู
สามสิบเองเหรอ
อีกหกหมื่นเลยเหรอ
หกหกหมื่นหกหมื่นกว่าลบสามสิบได้เท่าไหร่วะ น่าน่าจะห่างอยู่เยอะพอสมควรเลยนะกูกูมีไอ้นี่อยู่กูมีไข่มังกรเนี่ยเด็กบอกกูไปดอกไข่มังกรมาเออไข่มังกรมาอยู่ในตัวกูเว้ยกูจะทำไงได้ในการฟักมันออกมา
ไข่พี่สีอะไร
เนี่ยเออเนี่ยมาดูดิเดี๋ยวกูวางไว้
เอ๊ะแป๊บนึงนะเขาบอกว่าให้ทำสมุดไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงผมไปเอาไอ้นี่มาผมไปเอาสมุดมา
สมุดอะไรอ๋ออ๋ออ๋อก็อ๋ออ๋อกระดาษกระดาษมันมีมันมีดอกจากลามังกรด้วยว่ะ
ผมไปเอากระดาษแมนนวลซีมา ใช่ใช่ผมไปเอามา
ใช่ใช่กูเห็นเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยต้องทำสมุดเรียบร้อยเนี่ยเอาไปอ่านเอาไปอ่านเลย
เฮ้ยกูอ่านเอง กูฉลาดกว่ามึง
มันจะบอก มันจะมีข้อมูลบอกว่าตัวนี้ต้องฟักยังไง
อ๋อ
ประเภทมังกรประเภทอะไรบ้างอ๋อโอเคสสสมุดยังสมุดที่เราได้มายังไม่มีข้อมูลนี่นี่เลย
ไม่มีข้อมูลไข่มังกรเหรอ
ใช่ไม่มีข้อมูลมังกรเราต้องนี่ก่อนนี่เราต้องใช้อันนี้กำลังคราฟอยู่ นี่แล้วเราก็แล้วเราเอาสมุดใส่เข้าไปแล้วเอา
โอ้
manuscript ใส่เข้าไป
ตานาน
อ๋อสมุดใส่เข้าไปอ๋อแล้วก็แล้วก็เอ็น enchant หนังสือออกมาเหรอ
ไป enchant มัน
อ๋อเพื่อโอ้เพิ่มเพิ่มหน้าสมุดเออ
ก็ เพิ่มหน้าสมุดใช่
โอ้นี่ไงมีมีการแบบ generate ด้วยว่ะ เพิ่มใส่เข้าไปอ๋อมีการ
โอ้ไอ
generate ด้วยจีนั่นใคร
ไอมีกี่หน้าแล้วมีกี่หน้าแล้ว
โอ้กลายมาเป็นกลายไปเป็นสุดยอดเอาหนังสือกูหายไปไหนนี่
โอ้ เอาหนังสือเอาพี่พีหยิบไปแล้วเนี่ย
ไอ้เชี่ยด
กูอ่ะอยู่
ิ
มีนกด้วยอ่ะโยนละ
อาจจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับมังกรนะ
สูตรสูตรคราฟนกไง สูตรการคราฟนก
ทำไมมันถึงมีหลายสีจังวะ
ไม่มีมังกรเลยอ่ะ
เฮ้ยปราสาทปราสาท
โอ้
โอ้ไปเถอะพวกเราทุกคน
โอ้ยมันติดเฟียมันติดเฟียเอล
ไม่ช่วยไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นน่ะ
เอลเอล
โอ้ยพี่กระโดดลงไปแล้วต้องตายแน่ๆเพื่อน
โอเคค่อยๆไต่ออกไปทางเข้าอยู่ไหนวะ
ไอ้พี่ อาจต้องเข้าจากทางข้างล่างนะเพื่อนนี่ทางนี้
โอเคโอเค
โอ้กูได้ยินเสียงซอมบี้แล้วมันน่าจะเป็นแบบว่า dungeon กระจอกนะ
เออมีแต่ซอมบี้ไงโง่เลย
ถ้าเข้าในอยู่แถวๆนี้แหละ ขุดเข้าไปแล้วแม่ขุดเข้าไปแม่งเลยไง
โอเค obsidian เนี่ยนะ
broken dungeon เลยเอ้ยเข้าไปไม่ได้
บูมอะไร
แล้วทำไมกูแล้วทำไมกูเข้าไม่ได้อะ
มึงตัดเขาติดบนหัวมึงอ่ะ
มันกระโดดไม่ได้เว้ยมันกระโดดไม่ได้มันห้ามเข้า เฮ้ยแต่กูขุด obsidian ได้ด้วยวะนี่ไงลักไก่ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เอาเลยสู้เลยสู้เลยกูเชียร์มึงอยู่
พี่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 
โอ้กูขโมยของขโมยของก่อนโอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไอ้เชี่ยช่วยกูที
อ้าไม่ไม่ไม่กูไม่ไม่มานะรอมานะ
ไอ้ควายเอ้ ย
reload อยู่
อ้า เพื่อนกูกลายเป็น The Walking Dead เลย โอ๊ยไม่นะ โอเค
โดนซอมบี้ตาย
ใช่
เฮ้ยแต่พี่พวกพี่สามารถกลับที่เดิมมันได้นะโดยโดยที่ไม่ต้องเดินกลับนะ
เอา
ทำไมอ่ะทำยังไง
ให้ทำไงอ่ะ
เอ่อมันมันมันจะมีกล่องหนึ่งที่ผม craft game scroll ไว้เพียบเลยลองลองเปิดดูสักกล่องหนึ่ง
อ๋อกลับมาเรื่อยๆเลยเหรอ
เดี๋ยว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 กูมีปัญหาละกูมีปัญหาละดาบมังกรกูซอมบี้ขโมยไป
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาคืนเดี๋ยวเราไปเอาคืน
ดาบกูโดนขโมยได้ด้วยโอ้โหเกม
เฮ้ยกู กูเจอที่ save
อ่าเนี่ยมัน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 จะมีมันจะมี game scroll ที่ผม craft ไปอยู่กดแล้วเอาใช้แล้วมันจะกลับไปที่เราตายเลย
เกมสกอร์อยู่กล่องไหนวะ
รู้สึกว่าจะกล่องขวาหน่อยขวาบนมั้งใช่ไหมพี่พี่บุ้มนี่กล่องนี้กล่องนี้
ไหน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 
นี่นี่ข้างบนนั้นเลย
โอ้โหโอ้โหสกอร์
หยิบไปใช้อันหนึ่งหยิบไปใช้อันหนึ่ง
โอ้ดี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 
แล้วกดย้อนกลับไปที่ตายเลย
โอ้โหดาบตกจริงด้วยดาบตกมือเชี่ยดาบกูหลุดมือ
ลงไปหา
เฮ้ย ไอ้ตัวเหี้ยนะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ตัวเหี้ยนะวะเฮ้ยขอร้อง ว้าว ว้าว
พี่ลงทางไหนกันแล้ว
ว้าว
ทางนี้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 
พี่
ว้าว โอ้โอ้ไม่มีอะไรเลยโอ้ไม่มีของดีๆเลยไม่มีของดีๆเลย ไปดาบตกมือดาบตกมืออีกแล้ว
ให้กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โอ้
เชี่ย
กูเสกเบฮมอสมาช่วยแล้ว
อย่าว่าไปหาพวกมึงเอาคืน
ฆ่ามันมีมอดฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมดดันเลย
โอ้ ย ไหนดาบกูเอาโอเคดาบกูอยู่นี่ดาบกูอยู่นี่โอเคโอเค
โอ้
กูไม่กลัวแล
ยไอ้ตัวปลาพิษเอ้ย
้ว กูไม่ตัวเฮียอะไรแล้วกูลากมันมาหามึงแล้
อ่า
วเบเกตสู้ไม่ไหวครับ
เอ เอลเอล
สู้ไม่ไหวแล้วเฮ้ยลากมันออกมาเออลากมันออกมาดีมากที่ออกไปออกไปให้หมดออกไปให้หมดออกไปให้หมด
อะไรยิงมันยิงมันใช้ crossbow ผมใช้ crossbow ยิงมัน
เฮ้ยซอมบี้เด็กพิเศษเฮียซอมบี้เด็กพิเศษ ทำไมกูเด้งวะทำไมกูทำไมกูถึงเด้งวะเอ้า
ไออันตราย
เฮ้ยกระถากูตก
ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กมันดูซอมบี้เด็กมันมีท่าดู
อ้ากูไม่เหลือแล้วกระถาตกในนั้นไม
ไอเก็บเก็บสโกไปเก็บเก็บสโก
่
ขนาดตกเลยนะเบอร์
มันตกอยู่ในนั้นน่ะ
<laughs> กดแก๊สสกอร์ไปเอาดิ
เก็บสโกไปเอา
แย่ละกูว่าเราแย่แล้วล่ะ
ว้า
<laughs>
นี่มาละเอ้าเอาหมูที่ไหนวะ
อ่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้
โอ้มาแล้วเฮ้ยทำไมมึงโป้ยวะเพื่อน
เดี๋ยวมาแล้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 ว โดนตีก็แตกหมดเลยหมดเป็นสิบสิบตัวเลยเมื่อกี้
มึงมึงไม่มีความเป็นนักเวทอีกต่อไปแล้วมี
เออกระทั่งหายไปแล้วเว้ยที่ดาบใครก็ไม่รู้เนี่ยตกอยู่เก็บมา
เฮ้ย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 บนหัวมึงอะ บนหัวมึงอะ
เอ้าไหนวะ
บนหัวมึง
ไหน
โอ้โอ้ยนี่
ยิงเลยนี่
เฮ้ย
ยิงแม่งเลย
ไอ้ชิบไปกิดไอ้ไปกิด
คอสโบ ยิงเลย
มันมึงกล้าจังวะ
นี่คอสโบยิงมันเลย
กูยิงด้วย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  เอาตายเอา
ตาย
โอ๊ยตายเลย
เอาตายเอาเอาเอากระจอกจังเอา
ไม่เห็นเก่งเลย เฮ้ยรอฆ่ามังกรไหมอาจจะอาจจะพอๆกับตัวนี้นะ
โคตรโคตรกากเลย
มังกรกระสุนธนูจะเข้าเหรอพี่
ไหนลองยิงนี่มังกรขนาดไหนกันเชียวอะ
ยิงละ เฮ้ยโดนโดน
ฮะ
ต้องใช้ธนูดำยิงนะไปโดน
โดนโดน
Ender Dragon เหรอฮะ
โดนโดน
Ender Dragon เหรอสู้กูไม่ได้เย้
โอ้
โอ้
ย
ในพริบตาเดียวเลยกู
กลายเป็น เค เอฟ ซี
อ้า เหี้ยดีมากูโดนลูกหลง
จบเกตการ เค เอฟ ซี
อืมแล้วเราทำอะไรก่อนเราถึงจะเก่งวะเพื่อน
ดิ
ต่ำใจ
อ้าวแล้วกูอะไรคือไฟกูติดตัวตลอดเวลานี่โอ้มาแล้ว Endeavor มาแล้วฮีโร่อันดับหนึ่งมาแล้วเฮ้ยมึงคิดยังไงกับการเราเข้าตั้งแต่เราเข้าตั้งแต่ชั้นบนเลยวะทุกคน
โอ้ไปข้างบนเลยเหรอ
เออลงมาจากชั้นบนเลยไงไม่ต้องแบบไต่ขึ้นไปไงคิดว่าไงวะน่าจะเทพกว่าเยอะนะกูจะขึ้นไปเลยลักไก่โว้ย
โอ้รักไก่
Minecraft คือเกมลักไก่พวกโง่ เฮ้ยขึ้นมาจุดสูงสุดแล้ว หูมีออโรราสีแดงด้วย ระวังนะระวังพวกผู้คุมวิญญาณนะโอ้เราอาจจะต้องไปอีกนะ
โอ้
ลักไก่ขึ้นไปไง
เฮ้ยตรงนี้มีหอคอยอะไรไม่รู้บูมหอคอยโบราณ
เอาคอยในตำนานไง อะไรเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ อ้าวลอยเอากูลอยเอา เอากูลอยเอากูลอยทุกคนเอากูลอยกูลอยกูลอยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้กูแย่ละ ไม่ ไม่ อย่าอย่าโดนนะอย่าอย่าโดนอย่าโดนกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้เราเราต้องขุดเข้าไปเราต้องขุดเข้าไปด่วนเลยด่วนเลยเว้ยด่วนเลยต้องขุดเข้าไปด่วนด่วนเลย
มึงอยู่ไหนวะบูม
ผมผมผมมาเอา
โอเค
crossbow ยิงหลอยมันอยู่ยิงหลอยมันทุกตัวเลย
โอ้โห โอ้โห
อะไรเกิดอะไรขึ้น
พี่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  cover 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 พี่
โอ้ โอเวอร์อยู่โอเวอร์อยู่ ข้างในอะไรเนี่ยไอ้ตีตีที่ตีตีตี
โอ้ยลอยลอยลอย
กูกูกำลังตี
ตีที่สมอนมัน
กูจะตายแล้วนะกูจะตายแล้วนะเพื่อนกูจะตายแล้วนะ โอเคกูกูกูตี
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
spawn แตกไปแล้วกูตี spawn แตกไปแล้ว
เออกูลอยกูลอยกูลอย
เออลอย
ใช่มันมันมันจะมีมันจะมีตัวหนึ่งที่ทำให้มึงลอยได้เว้ย
เออจีนมันคือจีนอ้าวกูลงมาข้างล่าง
เฮ้ย
ว้า
ไอ้การระเบิดของจักรวาล
โอ้
เฮ้ยมีมีกล่องที่ถูกขังมีกล่องที่ถูกขังไว้
โอ้
ไอ้เชี่ยเฮ้ยกูกูกูเพชรเพชรเป็นล้านเลยแล้วกูยังกูได้แหวนมาแย่แล้วทุกคน
ว้า
แหวนเลยได้แหวนอะไรมา
โอ้ attack speed เพิ่มขึ้นเสร็จกูไอ้เชี่ยอ้า
โอ้ เร็ว
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยดิอย่าเอาของกูไอ้สัตว์เฮ้ยกูมาแล้ว โอ้โหตรงนี้นี่มันระเบิดระเบิดส้นตีนเลยเนี่ยโอ้โห
เออเดี๋ยวจะ
ว้า
creeper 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 เต็มไปหมดเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกี่ชั้นเนี่ยเฮ้ยโอ้ยกี่ชั้นเนี่ยกี่ชั้นเนี่ยเฮ้ย
กู เลย
เอาเจนะใคร ไม่
เอ้ยกลับมา
ไม่ โอเคหลังจากที่เราผ่านพ้น dungeon มังกรแล้วก็ biome ปัญญาอ่อนต่างๆนานามาตอนนี้ก็ไหนมาดูนี่ว่าเรามีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นบ้างนะชุด enchant ของสองอันกูกำลังจะพังแล้วก็หมวกกูพังไปรอบนึงแล้วอาวุธตกไปส่วนไอพีนี่คาถาตกไปแย่ชิบหายเลยโคตรซวยเลยคาถาตกไป
เออแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยชุดเกราะว่าง
โอ้แล้วก็โอ้รู้สึกว่ากูจะไป drop ไอ้แร่นี่มานี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไงอัมอัมบรัมนี่ไงอัมบรัมเห็นดูดิแร่อัมบรัมทำอะไรได้
โอ้
โอ้
บ้างวะโอ้กูทำของอัมบรัมได้เต็มเลยนี่ไงหัวอัมบรัมมาแล้วโอ้ นี่ไงหัวอัมบรัม <laughs> สีสวยมากเลยสุดยอดป้องกันป้องกันน่าจะดีมากเลยนะเทียบกับ diamond hat ดิขนาดไหนกันเชียววะ defense สิบหก เอาอัมบรัม defense สี่อะ โอเคพี่เอาไปใช้ไป <laughs> พี่เอาอัมบรัมไปใช้ไปเพื่อน
อันเนี้ยหมวกกูของใครไม่รู้กูเก็บมาใส่
เฮ้ยโอ้โห iron helmet โคตรกระจอกเลย ถ้าเพื่อนใส่หัวอัมบรัมเลยเนี่ย
ไอ้หัวมัน
โอเคตอนนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูว่าเราก็ได้กำไรมาพอสมควรนะถึงแม้ว่าจะเสียคาถาไปแต่ก็ค้าไปได้เพราะมันใช้ของน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่น้อยมากเลย
อะไร
เออแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกวันนี้นี่ถือว่าได้กำไรอย่างงดงามแล้วนะเอ้ยไหนๆก็ไหนๆ part หน้าเดี๋ยวเราจะไปนรกกันดีไหมมึงคิดว่าไงวะฮะ
โอ้ดีมากเลยนะ
เออน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยโอเควันนี้ก็ก็คงก็คงต้องขอพักผ่อนก่อนดีไหมเพื่อนฮะ
พักผ่อนดีกว่า
อาจจะต้องการพักผ่อนก่อนนะโอเคก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบาบูพิตี้แล้วก็ไปเก่งก็ขอขอบคุณขอบใจกับไป
พักผ่อนพักผ่อน
thank you หน้าจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะชมซีรีส์ Minecraft แล้วก็เกม No Man's Sky ก็สามารถชมได้ใน channel opz tv นะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบซีรีส์ Minecraft หรือว่าหรือว่า No Man's Sky นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บายจ้า